สวัสดีจ้าสวัสดีสองท่านสวัสดีสองคนดูจ้าทักทายกันนะคะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบอร์สุภูสกลเบอร์สมองสุบอนจ้า มาคือเก่ามาตามสัญญาจ้ามือนี้ฝนบ่ตกตามที่น้องเมย์บอกไว้เลยน้องเมย์บอกว่าเดี๋ยววันนี้สี่โมงแรงสีมาไรสดลูกผสมบรามันนะคะมาแล้วจ้ะฝนไม่ตกนะคะต้องรีบไลฟ์ก่อนก่อนที่ฝนจะตกเด้อ อำเภอตะการฝนมาตกจ้า แต่ก็บ่ได้อยากให้ตกได้จ้า ลูกผสมบรามันนะคะลูกค้านะบ่เว้าหลายอย่างหางมาหอดแล้วก็เว้าราคาไปเลยนะคะ ลูกผสมบรามันนะคะลูกค้านะ ที่อยากสำหรับท่านใดที่อยากจะเอาวัวไปขุนนะคะอยากได้วัวไปขุนนะคะลูกค้านะ ชุดนี้นะคะลูกผสมบรามันมีทั้งหมดห้าตัวมีชาโรเล่เพศเมียหนึ่งตัวชุดนี้ทั้งหมดหกตัวเลยนะคะชุดนี้ทั้งหมดหก ตัว ชาโรเล่ปกติราคาอยู่ สองหมื่น ถ้าซื้อแยกนะคะถ้าซื้อแยกชาโรเล่ตัวนี้เพศเมียค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสามแล้วแต่นะคะกะเอานะคะแม่ค้าขออนุญาตกะเอานะคะประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะคะลูกค้านะ ขันซื้อขันซื้อชาโรเล่ตัวเดียวก็ขายได้ค่ะสองหมื่น สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทถ้าซื้อถ้าซื้อแต่ชาโรเล่อย่างเดียว สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าแต่เดี๋ยวก่อนถ้าลูกค้าอยากซื้อยก ถ้าลูกค้าอยากซื้อยกนะคะชุดนี้มีทั้งหมดหกตัวชุดนี้มีทั้งหมดหกตัวเพศเมียสองตัวเพศเมียตัวไหนชาโรเล่หนึ่งตัวนะคะแล้วก็ตัว ตัวไส้เมานี่พี่น้องตัวไส้เมาตัวใส่เมาสีดำๆนะคะเป็นลูกผสมบรามันเหมือนกันนะคะ ตัวตัวไส้เมาสีดำๆนะคะเป็นเป็นตัวเมียค่ะ ราคานะคะลูกค้านะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า จากราคาตัวละหมื่นแปดหมื่นเก้าตัวละสองหมื่นกว่าก็มีนะคะตัวละสองหมื่นกว่าก็มีตัวละหมื่นแปดหมื่นเก้าก็มีค่ะลูกค้า แม่ค้าให้ไปเลยนะคะยกทั้งหมดนะคะยกทั้งหมดหกตัวราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจ้าลูกค้าจ๋า ซื้อหกตัวราคาบ่หอดแสนได้งัวสายพันธุ์ดีๆแข้งขาใหญ่ๆหน้าตางามๆหน้าตาสวยๆนะคะอนาคตก็คือตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นแน่นอนเลยลูกค้านะบ่ไม่ว่าจะไปเลี้ยงเดือนเดียวจะสิได้สี่ห้าหมื่นได้คันว่าสันคนเลี้ยงก่อนเจ้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงวัวไม่ใช่เลี้ยงไก่จะได้โตเร็ว คนที่คิดจะเลี้ยงวัวนะคะหนึ่งต้องมีความเข้าใจด้วยว่ากว่าจะได้กำไรมันต้องใช้เวลานานนะคะแต่ถามว่าพวกนี้แข้งขาใหญ่ลูกค้าโอกาสได้กำไรก็สูงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทแม่นจะซื้อไปเดี๋ยวนี้จะไปแยกขายเจ้าก็ได้กำไรเดี๋ยวนี้พี่น้อง สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะคะสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่าน หนึ่งพันสามร้อย คนดูจ้ะสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกบ้านนะคะไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะอยู่แดนอยู่แดนกิมจิอยู่แดนไทยหรือว่าแดนปลาแซลมอนก็สวัสดีจ้ะ งามแห้งพี่น้องงามแห้งเจ้าเบิ้งเอางามอีหลีนี่ บ่ได้ขี่โม่บ่ได้ขี่คุยบ่ได้ขี่ตัวกระเบิ้งเอาตัวเนาะ ชาโรเล่ก็สวยนะคะชาโรเล่เป็นชาโรเล่เพศเมียความสูงน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะคะ ทั้งชุดมีตัวนี้นะคะทั้งชุดมีตัวนี้เล็กที่สุดถ้าแม่ค้าขายแยกก็ราคาตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทตัวขี้หายก็มูนี่ล่ะ มันอยู่กับตัวสวยมันก็เลยขี้เหร่แต่ถ้ามันอยู่กับตัวขี้เหร่มันก็จะสวยนะคะลูกค้านะ ตัวนี้ถ้าขายแยกมันก็สองหมื่นกว่าเลยนะถ้าขายแยกมันก็อยู่สองหมื่นกว่าเลยนะถ้าเป็นเข้าฟาร์มแล้วขุนดีๆนะคะราคาก็จะเป็นสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดแล้วแต่จะขายได้นะคะ แต่อยู่กับแม่ค้าทุกตัวราคาเท่ากันหมดตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทท่านใดสนใจนะคะท่านใดสนใจลูกวัวผสมอ่า ลูกวัวนะคะท่านใดสนใจลูกวัวนะคะลูกค้านะ นี่นะคะลูกค้านะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวแม่ค้าไรไฮเดอร์มันจักบาทแม่นบอทั้งหมดนี้เท่าไหร่แม่ค้าทั้งหมดนี้นะคะราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจ้าลูกค้าจ๋า ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คูณด้วยหกจ้ะ นะถ้าใครคิดได้ก็คูณไปด้วยกันเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้า ใส่สมองอันน้อยนิดคิดให้นะจ๊ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขสวยมากนะคะชุดนี้แม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลตัวที่มันสูงที่สุดมันสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซน ตัวที่เตี้ยที่สุดสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนนะคะลูกค้านะ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบนะไม่เล่นนะคะ ตัวละหมื่นกว่าบาทสูงหนึ่งร้อยห้าสิบมีเท่าไรข่อยเอาเบิร์ดแล้วค่ะแม่นข่อยว่า เนาะเอาความเป็นไปได้นะคะลูกค้านะ สิเว้าหยังกับบ่ได้เว้าแม่รี่ดักไปเบิดละติ ลูกผสมบรามันนะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้ลูกผสมบรามันนะคะลูกผสมบรามันจากราคาปกติตัวละหมื่นแปดหมื่นเก้าหรือว่าสองหมื่นกว่าบาทนะคะหรือว่าชาโลเล่ชาโลเล่ก็มีค่ะชาโลเล่ก็จะราคาอยู่ประมาณ ชาโลเล่ก็จะอยู่ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนี่เห็นบอมันยืนน้ำกันมันก็งามแบบนี้แหละลูกค้า ก็ยืนเลี่ยงกันสวยไล่ งาม ชอบของสวยๆงามๆเราก็ต้องลงทุนเพิ่มมาอีกนิดนึงไม่ใช่ว่าหาตัวละเจ็ดแปดพันแต่อยากได้ลูกผสมบรามันอันนี้มันไม่มีหรอกลูกค้า เอาสิค่ะเจ้ามีขายคอยลูกผสมบรามันตัวละเจ็ดแปดพันเขาก็สิซื้อกันนะเอามาจากสิบหลอหนึ่ง เอา กูน่ะยืนยืนเลี้ยงกันใส่ลายอยู่พี่น้องจ้างามกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้วงามกว่านี้ก็แม่ค้าแล้วเด้อบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเมย์ด้วยนะคะ พี่ๆนะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเมย์ด้วยจ้า เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะหกตัว ราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถามว่าลูกค้าอยากได้ตัวเดียวแม่ค้าขายไหมขายค่ะ ตัวที่กำลังกินใบกล้วยอยู่นะคะ ตัวที่กำลังกินกาบกล้วยอยู่นี้นะคะ สองหมื่นเนาะ ตัวนี้หมื่นแปดตัวนี้หมื่นแปดตัวนี้หมื่นหก เนี่ยตัวนี้หน่อยนี่หมื่นหกตัวนั้นหมื่นแปดค่ะ ตัวข้างหลังต่อให้มันตัวเล็ก ต่อให้มันตัวเล็ก แต่ว่ามันสวยก็ซื้อมาแพงนะลูกค้า แต่ถ้ายกหมดเลยตัว ถ้ายกหมดเลยราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยตัวละหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนี่ว่าแม่นว่าข่อยเอาสี่ตัวข่อยเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ได้บ่บ่ได้ค่ะบ่ขายค่ะ แต่ตัวน้อยๆข่อยสิไปขายผู้ใดล่ะพี่น้อง ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ลงกลุ่มนะคะ แชร์ลงกลุ่มให้ด้วย หรือว่าลูกค้าแชร์ลงหน้าเฟซตัวเอง ให้พี่ๆน้องๆญาติๆดูก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ขอแค่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องเมย์น้องเมย์ก็ดีใจแล้วนะคะ สวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามารับชมเด้อคอมเมนต์คอมหยังก็ได้เด้อพี่น้องอยากถามหยังก็ถามได้เด้อจ้ะ ปาด ว่างามน้องเมย์ป้าเชียร์ให้เราเด้อขอบคุณในหลายจ้าคุณป้า ขอบคุณมากมายจ้า คุณป้าจากแดนไกลนะคะ แดนหิมะ เอามันก็ยืนของมันดีๆเจ้าไปตีมันเห็นอย่างนู้นนี่
จักแล้วว่าสิให้มันย่าง
เบื้องหน้าเอาพี่น้องจ้าเบื้องหน้าเอาสวยๆ กล่องสั้นก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อพี่น้องเด้อรุดมือว่าหั่นน่ะ กล่องรุดมือ วันนี้น้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า